สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตรีวิวสินค้านะครับที่สาขาหนึ่งนะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับมาอัปเดตสินค้ากันนิดนึงนะครับ ว่าช่วงนี้มีรถรุ่นไหนเข้ามาใหม่บ้างนะครับ สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองนะครับอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับมีสองสาขานะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับวันนี้เรานำเสนอกับรถแทรคเตอร์นะครับหลากหลายรุ่นนะครับ นะฮะ เริ่มต้นกับคูโบต้า แอล ซี ห้าศูนย์แปดนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับรถจดทะเบียนปีห้าหนึ่งนะครับเก็บเก็บงานปรับสภาพนะครับชุดใบมีดด้านหน้ากระทะล้อนะครับยางเดิมนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ถัดมาครับเป็นคูโบต้า แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ นี่ฮะเก็บงานให้เหมือนกันนะครับสีกระทะล้อใบมีดด้านหน้านะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอ้ยางใหม่สี่เส้นนะครับคันนี้ยางใหม่สี่เส้นเลยนะฮะ รถทะเบียนปีห้าเจ็ดนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับรถปีหกสิบนะครับแล้วก็สามสองหนึ่งแปดนะครับ คันนี้ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานห้านะครับ อ่าคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยันม่า อี เอฟ ห้าหนึ่งนะครับ ห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับตัวรถ นะครับไม่มีใบมีดด้านหน้านะครับ ก็ด้านหลังเป็นอุปกรณ์โรตารี่นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับสวยๆนะครับปีหกสิบนะครับ อ้าวลืมอันนี้รถยนต์ก็มีนะครับรถยนต์รถยนต์ มาด้านะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ มาด้ารุ่นไหนเนี่ยมีแคปด้วย เครื่องพันสองมั้งครับนะฮะ เอ้ยเครื่องพันสี่นะครับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ สีสันเดิมๆนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็เป็นพวกผันพวนโรตารี่นะครับถัดมาด้านหลังเป็นตระกูลแชมป์นะครับแชมป์ วาย ที โอ สี่ห้าสี่นะครับพร้อมโรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้ไปตามสภาพนะครับพวกแชมป์นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หกศูนย์ห้าห้า ห้าสิบห้าแรงม้านะครับ คันนี้ก็ แสนหมื่นเหมือนกันครับ อันนี้ฮะอิซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับใบมีดด้านหน้านะครับพร้อมผานพรวนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ อิซกิสี่สิบแรงเหมือนกันนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนสีสันเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆสวยเลยนะฮะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ อิซกิสี่สิบแรงเหมือนกันครับคันนี้ตัวรถยางใหม่สี่เส้นนะครับด้านหลังเป็นอุปกรณ์โรตารี่นะครับตัวรถพร้อมโรตารี่นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ยูโร ห้าสิบห้า แรงม้านะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับ ด้านหลังเป็นโรตารี่ ยูโร ห้าสิบห้า นะครับ คันนี้ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยูโร มีเวทถุงล้อด้วยครับ ดูด้านหลัง เป็นโรตารี่ เอส พี เค นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เก่าญี่ปุ่นเป็น สามสองศูนย์สอง ดี ที โฟร์วิน ยางดีนะครับ ยางหลังดีนะครับ ยางหน้าล้นๆนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์หลังเป็นตัวนี้จะเป็นผานนะครับ ผานหกนะครับ ชุดคีบอ้อยแล้วก็มีนะครับแสนราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ ใส่ แอล ห้าสิบ นะครับ แล้วก็พวกตระกูลแชมป์เนาะ อันนี้ก็มี เอ็ม เอ็กซ์ สี่สามสี่ศูนย์ นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ หกสองห้าห้า นะครับ ตัวข้างหลังชัตเทิลนะครับ ตัวนั้นราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ ซี เอ็กซ์ สี่แปดสี่ ก็ตัวละ แสนหมื่นนะครับ อุปกรณ์หลังหนึ่งชิ้นนะครับ นี่นะฮะ อันนี้รีวิวสาขาหนึ่ง แบบรัวๆเร็วๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ก็จะเป็นฟาร์มเทค โรตารี่นะครับ หลากหลายรุ่นหลากหลายขนาดนะครับ ผานพ่นอ้อยหกจานตระกูล ซี เอส นะครับ ริปเปอร์สี่ขานะครับ ตัดหญ้าเมตรเจ็ดสิบ ซี เอส เหมือนกันนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วง รถไถมือสอง ต่างๆ หรืออุปกรณ์มือสองก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ ก็โทรเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด ใครดูไม่ทันนะครับ สงสัยตัวไหนนะครับ ทักมาถามได้นะครับ ทั้งในแชทนะครับ จะสะดวกหน่อยนะครับ แล้วก็ ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็เป็นเลขเบอร์โทรนะครับ ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ เราก็จะมารีวิวเจาะลึกกันทีละคันนะครับ สนใจคันไหนก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ